สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นายฉัตรชัยมานิตยกุลหัวหน้าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จังหวัดเพชรบุรี เปิดเผยว่าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาและ 80 พรรษา ในบริเวณพื้นที่หมู่ 1 ชุมชนบ้านพุสวรรค์ตำบลพุสวรรค์อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เพื่อขยายผลตามแนวทางพระราชดำริในหลักความรู้ 6 มิติได้แก่ น้ำดินเกษตรพลังงานทดแทนป่าไม้และสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริ 3 ประการ คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณ โครงการชุมชนบ้านพุสวรรค์ค่ะ และมีกิจกรรมปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา โดยจัดขึ้นในวันที่ 9 สิงหาคม 2555 ณ วัดห้วยกวางจริง ตำบลพุสวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ โดยมีนายจิรายุทธ อิสรางกุล ณ อยุธยา เป็นประธานเปิดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา ในเวลา 10 นาฬิกาค่ะ และขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ค่ะ